คุณยายมารศรีอายุครบ 102 ปีฉลองวันเกิดกับลูกๆหลานๆสุดอบอุ่น เรียกว่าได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามเมื่อก่อนหน้านี้ทุกคนได้ทราบข่าวการไม่สบายของนักแสดงอาวุโส คุณยายมารศรีอิสรางกูล ณ อยุธยาที่ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด่วนๆ เนื่องจากติดซีวีท่ามกลางความเป็นห่วงของทั้งลูกหลานและแฟนๆ แม้ตอนนี้คุณยายจะอาการดีและกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว แต่ทุกคนก็ยังคอยอัปเดตอาการตลอด ซึ่งตอนนี้คุณยายมารศรีเริ่มกลับมาสดใสแล้ว และเพิ่งได้รับโล่รางวัลผู้มีอายุ 100 ปีที่รักษาสุขภาพดีเยี่ยม และในวันที่ 2 พ.ย.เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณยาย ซึ่งลูกหลานได้จัดวันเกิดบรรยากาศสุดอบอุ่นลูกหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตาแถมโพสต์ภาพความสุขให้แฟนๆ ได้ชมกัน ซึ่งในปีนี้คุณยายมารศรีมีอายุครบ 102 ปี ซึ่งทางลูกสาวอ้อยจิรวดีได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดคุณแม่ที่รักขออำนาจคุณพระศรีรัตนัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลปกปักรักษาให้คุณแม่มารศรีมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีภัยใดๆมากล้ำกลายได้เป็นร่มโพร่มไทรของงอลูกหลานตลอดไป ส่วนหลานชายอย่างพอตตี้ก็โพสต์คลิปโมน่ารักสุดอบอุ่นกับข้อความว่า HBD ยายสีย่าง 102 ปีแล้วดีใจที่สุด ได้ฉลองวันเกิดยายอีกครั้งหลังจากที่ยายหายไม่สบายผ่านเรื่องแย่ๆมาดีใจที่สุด ไม่พูดเยอะรักครับ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews